หากเจ้าเย้ยหน้าดูเนินเขาทั้งหลาย ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้เท้าของท่านลื่นไถล พระองค์ผู้ทรงพิทักษ์รักษาท่านจะไม่เคลิ้มไป องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพิทักษ์รักษาท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่ทำร้ายท่านในเวลา กลางวัน และดวงจันทร์จะไม่ทำร้ายท่านในเวลา กลางคืนองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพิทักษ์รักษาท่านให้พ้นจากพระยันตรายทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพิทักษ์รักษาการไปมาของท่าน ทั้งบัดนี้และสืบไปเป็นนิจ